สวัสดีค่ะ วันนี้วิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้จะเป็นสระไอ สระไอไม้มลายนะคะ นักเรียน ความรู้เรื่องสระไอไม้มลายนะคะ สระไอเป็นสระเสียงสั้นนะคะ มันจะออกเสียงอะนะคะ และเหมือนมียอยักษ์นะคะ สะกดนะคะ สระไอไม้มลาย เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นนะคะ เช่นคำว่าไป กลอไอ ไกล มาดูการเขียนสระไอไม้มลายนะคะ ให้เริ่มต้นจากหัวนะคะ และลากเส้นตรงขึ้นไปจนเลยเส้นบรรทัดบนนะคะ ประมาณครึ่งบรรทัด จากนั้นลากเส้นเฉียงลงนะคะ ไปทางซ้ายและลากเส้นเฉียงขึ้นไปตามลูกศรนะคะ นักเรียนมาฝึกอ่านสะกดคำนะคะ สระไอไม้มลายกันนะคะ ไก สะกดว่ากอไอไก ไก สะกดว่ากอไอไก ไต สะกดว่าตอไอไต ไต สะกดว่าตอไอไต ไป สะกดว่าปอไอไป ไป สะกดว่าปอไอไป ไถ สะกดว่าถอไอไถ ไถ สะกดว่าถอไอไถ ใย สะกดว่า ยอไอใย ใย สะกดว่า ยอไอใย ไข สะกดว่า ขอไอไข ไข สะกดว่า ขอไอไข ไห สะกดว่า หอไอไห ไห สะกดว่า หอไอไห วันนี้นะคะคุณครูมีนิทานเรื่องหญิงรีดนมวัวผู้ฝันไปนะคะ ให้นักเรียนฟังนะคะ เชิญไปรับชมวิดีโอได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านหนังสือ นิทานสระชวนคิด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1 นิทานเรื่อง หญิงรีดนมวัวผู้ฝันไป หญิงรีดนมวัวที่สวยน่ารักและช่างฝัน ชื่อเรไร วันหนึ่ง เมื่อรีดนมวัวเสร็จแล้ว เรไรก็นำถังนมขึ้นทูลไว้บนศีรษะของเธอ แล้วเดินกลับบ้าน หนทางที่เธอเดินผ่านเป็นทุ่งหญ้าสวยงาม ที่เต็มไปด้วยดอกไม้ เรไรเริ่มตกอยู่ในห้วงความฝัน เธอคิดไปว่า ถ้าขายนมในถังหมด เธอคงได้เงินมากมาย เธอจะนำนมไปขายในเมือง แล้วนำเงินไปซื้อไข่ไก่มาให้แม่ไก่ฟัก ภายใน3 สัปดาห์ เธอก็จะได้ลูกไก่หลายตัว จากนั้นเธอจะนำไปขาย พอถึงปีใหม่ เธอจะนำเงินที่ได้ไปซื้อเสื้อสีชมพู ถุงเท้าสีชมพู และรองเท้าสีเงิน ใครๆเห็นต้องชื่นชอบในตัวเธอแน่ ทันใดนั้น ฝันของเรไรก็สะดุดกึกทันที เพราะถังนมบนศีรษะของเธอหล่นลงพื้น นมสดไหลจากถังลงสู่พื้นดิน ตอนนี้ถังนมว่างเปล่า ไม่เหลืออะไรเลย เรไรรู้สึกเสียดายมาก ร้องออกมาว่า ฉันโง่เขลาเสียจริง ถ้าฉันไม่เพ้อฝันไปไกล ฉันคงไม่ต้องสูญเสียนมในถังไปอย่างนี้ เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านอย่างสม่ำเสมอนะคะ สวัสดีค่ะ
นักเรียนฟังนิทานเรื่องหญิงรีดนมวัวผู้ฝันไปนะคะ คุณครูมีคำถามนะคะว่าจากนิทานที่ได้ฟัง ถ้าเรไรไม่ทำถังนมหล่นบนพื้นนะคะ เรื่องราวต่อไปจะเป็นอย่างไรนะคะถ้าเธอไม่ทำนมลงพื้นนะคะ เธอก็จะได้มีเงินไปซื้อ ไข่ไก่ เลี้ยงไก่ไปขาย และนำเงินไปซื้อเสื้อ ถุงเท้าและรองเท้าตามที่ เรไรตั้งใจนะคะ นักเรียนนะคะ สังเกตคำนะคะในนิทานเรื่องหญิงรีดนมวัวผู้ฝันไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะให้นักเรียนเปิดหนังสือหลักภาษานะคะหน้า 68 นะคะเดี๋ยวคุณครูจะอ่านนิทานให้นักเรียนฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ หญิงรีดนมวัวที่สวยน่ารักและช่างฝัน ชื่อเรไร มีหนึ่งคำแล้วนะคะก็คือเรไร คำที่มีคำผสมสระไอไม้มลายอยู่ วันหนึ่งเมื่อรีดนมวัวเสร็จแล้ว เรไรก็นำถังนมขึ้นทูลไว้บนศีรษะ ของเธอนะคะแล้วเดินกลับบ้าน หนทางที่เธอเดินผ่านเป็นทุ่งหญ้าสวยงามที่เต็มไปด้วยดอกไม้ มีคำว่าไปและดอกไม้นะคะที่ผสมสระไอไม้มลายอยู่ เรไรเริ่มตกใจอยู่ในห้วงความฝันเธอคิดไปว่า ถ้าขายนมในถังหมด เธอคงได้เงินมากมายเธอจะนำนมไปขายในเมือง และ แล้วนำเงินไปซื้อไข่ไก่ มาให้แม่ไก่ฟัก ภายใน3 สัปดาห์ เธอก็จะได้ลูกไก่หลายตัวจากนั้นเธอจะนำ ไปขาย นะคะที่คุณครู ทำสีแดงไว้เป็นคำที่ผสมด้วยสระไอไม้มะลายนะคะ มีคำว่าเรไร ไป ได้มีคำว่าไปอีก มีคำว่าไปหลายคำเลยนะคะไข่ไก่ แม่ไก่ ได้คำว่าได้ ลูกไก่ คำว่าไปอีกนะคะ พอถึงปีใหม่เธอก็จะนำเงินที่ได้ไปซื้อเสื้อสีชมพูถุงเท้าสีชมพู และรองเท้าสีเงินใครๆเห็นต้องชื่นชอบในตัวเธอแน่ ในท่อนนี้จะมีคำที่ มีสระไอไม้มลายอยู่นะคะก็คือคำว่าได้และคำว่า ไปนะคะทันใดนั้นนะคะฝันของเรไรก็สะดุด กึกทันทีเพราะถังนมบนศีรษะของเธอหล่นลงพื้น นมสดไหล ลงจากถัง ลงสู่พื้นดิน ตอนนี้ถังนมว่างเปล่า ไม่เหลืออะไรเลย เรไรรู้สึกเสียดายมาก ร้องออกมาว่า ช่างโง่เขลาเสียจริง ถ้าฉันไม่เพ้อฝันไปไกล ฉันคงไม่ต้องสูญเสียนมในถังไปอย่างนี้นะคะ ในหน้านี้ก็จะมีคำที่ผสมสระไออยู่ก็คือเรไร หอลอไอไหล หอลอไอไหล มอไอไม่ ไม้เอกไม่ อะไร ออะอะ รอไอไรเรไรคำว่าไม่อีก ไปไกล ปอไอไปกลอไอไกลคำว่าไม่ คำว่า ไปนะคะแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ 69 นะคะ ข้อที่1นะคะ ในเรื่องนี้กล่าวถึงใคร เรื่องนี้กล่าวถึงใคร รูปแรกนะคะกล่าวถึงเด็กกับวัว รูปที่สองกล่าวถึงเด็กผู้หญิงนะคะหญิงสาวกับวัว รูปที่สามหญิงชรากับวัว ข้อที่สองเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นอันดับแรก เหตุการณ์ใดเกิดขึ้นอันดับแรกภาพแรกเรไรกำลังทำอะไรอยู่นะคะกำลังนำถังนมนะคะ ไว้บนศีรษะนะคะสองเรไรทำนมหกสามเรไรฝันที่จะมีไข่มีไก่นะคะ จะซื้อไข่ไปให้แม่ไก่ฟักนะคะเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นเป็นอันดับแรกนะคะ ต่อมาข้อที่สามเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นอันดับสุดท้าย เหตุการณ์ใดเกิดขึ้นอันดับสุดท้ายรูปที่หนึ่งรูปที่สองรูปที่สามนะคะต่อมาข้อที่สี่เรไรมีนิสัยอย่างไร เรไรมีนิสัยอย่างไร 1ช่างฝัน 2พยายาม 3อดทน ต่อมาเป็นแบบฝึกหัดหน้าที่ 70 นะคะ สระไอตัวสูงเหมือนต้นไม้เลยนะคะ ใครพบสระไอก่อนให้ใช้ดินสอ ลากเส้นตามรอยประให้สวยงามนะคะ เสร็จแล้วก็ส่งไลน์ส่วนตัวของคุณครูเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ ดีค่ะ ถ้าใครนะคะ ไม่เข้าใจนะคะสามารถนะคะ โทรถามคุณครูได้นะคะ วิดีโอคอลถามได้เลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ